ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเซียนฟลุ๊กที่สนามชนโคบานยี่ในวันพุธที่สี่กันยายนนี้นะครับ ก็มีซ่องโคเอกมันมันๆมาให้ทุกคนรับฟังข้อมูลชัดๆจากทีเด็ดเซียนฟลุ๊กนะครับก่อนจะไปรับฟังข้อมูลฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวสารในวันถัดไปนะครับ เริ่มจากตัวแรกกันเลยนะครับ โคโนดงามลูกตาแต้ม ตัวนี้อายุหกปีชนมาแล้วหกไฟต์นะครับล่าสุดชนะหน้าซ้ายห้านาทีวางยี่สิบชนกับเครื่องแทงปลายยอดจัดนะครับพอโคโนตวีคูณหรือว่าไอแซบตัวนี้อายุห้าปีชนะมาสองไฟ ไฟแรกชนะยี่ในมาสิบสี่นาทีล่าสุดมาชนะสมหวังแหลกเก้าเดือนที่แล้วนะครับยี่สิบหกนาทีชนเรื่อยๆแทงตัวนี้แทงขึ้นคอข้าวบางดีสุดๆนะครับหยุดไปนานสักนิดหยุดไปเก้าเดือนนะครับหยุดไปทำร่างกายมาเต็มเปรียมนะครับคู่นี้เสียลูกให้ไปทางโคโนตวีคูณหรือว่าไอแซบนะครับตัวนี้สดสุดๆส่วนคู่เอกคู่ที่สองนะครับโคลายพยักเนื้อเมฆจอมพลังนำชัยหรือว่าโยกเยกนะครับ ตัวนี้อายุแปดปีนะครับเป็นหัวไม่จนกับเครื่องเดินหน้าค่าลูกเดียวอัดขวัดโตนะครับตัวนี้ได้กระดูกนะครับปปโคโนดลังข้าวใจหมาสมุดหรือว่าไอเสื้อยบตัวนี้ก็ดาวรุ่งบุงแรงนะครับตัวนี้วางกับวัวเบอร์ใหญ่ๆนะครับวางยี่สิบยี่มานะครับจนเรื่อยๆต้นเหนียวนะครับข้าวปานคางแคว้นนะครับคู่นี้เสียทุกให้ไปทางไอเสื้อยบนะครับส่วนใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารในวันถัดไปด้วยนะครับเซียนฟลุ๊กวัวชนฟันตุงแน่นอน